สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกันเหมือนเดิมนะคะกับคุณครูนะคะ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ในชั้นป.4 นะคะ ก็อยู่ในเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ วันนี้คุณครูจะเจาะลึกไปที่สัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลานะคะ กับกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ คุ้นไหมเนี่ยสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ เดี๋ยวพอเราเรียนจบวันนี้นะคะ เราจะได้เข้าใจเนื้อหาในส่วนนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ เปิดมาสไลด์แรกนะคะ ก็เป็นภาพ mind mapping อันเดิมนะคะ ที่เราเริ่มเรียนกันตั้งแต่ เริ่มต้นบทนี้เลยนะคะ ก็คือสิ่งรอบตัวเรานะคะ แบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆ คือมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะคะ อันนี้ก็บอกได้เนาะ มีชีวิตก็คือสร้างอาหารได้ เคลื่อนที่ได้นะคะ ขับถ่ายได้ ขยายพันธุ์ได้ ทีนี้ในสิ่งมีชีวิตนะคะ เราก็สามารถแบ่งนะคะ ย่อยออกมาอีก3กลุ่มโดยใช้เกณฑ์เรื่องการสร้างอาหารกับการเคลื่อนที่นะคะ ก็คือได้แก่กลุ่มพืชนะคะ สร้างอาหารได้เคลื่อนที่ไม่ได้ กลุ่มสัตว์นะคะ สร้างอาหารไม่ได้แต่เคลื่อนที่ได้นะคะ แล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชไม่ใช่ทั้งสัตว์ทั้งสร้างอาหารก็ไม่ได้เคลื่อนที่ก็ไม่ได้นะคะ ทีนี้ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเจาะลึกตรงนี้ว่ากลุ่มสัตว์ถ้าเราใช้เรื่องของโครงสร้างแกนกลางนะคะ มาเป็นเกณฑ์ในการจำแนก เพราะว่าสัตว์มันมีอยู่ด้วยกันมากมายหลากหลายบนโลกของเรานะคะ เราใช้เกณฑ์เรื่องแกนกลางนะคะ หรือเรียกว่าโครงกระดูกนั่นเองนะคะ มาแบ่งจะทำให้แบ่งสัตว์ออกเป็น2กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มมีกระดูกสันหลัง ก็คือหมายถึงว่าจะมีโครงสร้างเป็นแกนกลางเป็นกระดูกข้อต่อเนี่ยอยู่ด้านในร่างกาย เราเรียกว่ามีกระดูกสันหลัง อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือสัตว์ที่ไม่มีโครงกระดูกหรือไม่มีกระดูกข้อต่อต่างๆอยู่ในแกนกลางของร่างกาย เราจะเรียกมันว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูจะพามาเจาะลึกในกลุ่มนี้ก่อนเลยนะคะ มีกระดูกสันหลังนะคะ ซึ่งสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ย มันก็ยังมากมายอีก นักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็เลยสามารถแบ่งย่อยออกไปได้อีกนะคะอ่ะทีนี้ดูก่อนนะ ความหมายก่อนนะคะ คุณครูลงรายละเอียดอีกทีนะ สัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ เขาถือว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงที่มีเนื้อเยื่อร่างกายที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็มีความซับซ้อน หลักๆก็คือมีกระดูกสันหลังทำหน้าที่เป็นแกนกลางของร่างกาย เจ้ากระดูกเนี่ยทำให้ร่างกายเราคงรูปร่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันมีกล้ามเนื้อหรือว่าเนื้อเยื่อต่างๆไปเกาะไว้ที่กระดูก บางครั้งก็สามารถทำให้ลำตัวของสัตว์เนี่ยตั้งตรงขึ้นมาได้อย่างมนุษย์เนี่ยนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มมีกระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็พบได้ทั้งในน้ำและบนบกนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการสูงกว่าสัตว์อื่นๆนะคะ ก็คือสูงกว่าสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ ในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง ทีนี้พอมันมากมายเหลือเกิน นักวิทยาศาสตร์ก็แบ่งย่อยสัตว์มีกระดูกสันหลังออกเป็น5พวกลึกลงไปอีกนะคะ ซึ่งในแต่ละกลุ่มก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ กลุ่มที่1 กลุ่มปลานะคะ วันนี้เราจะเรียนกันนะคะ กับกลุ่มที่2นะคะ ก็คือพวก อันนี้ใช้คำคุณครูครึ่งน้ำครึ่งบกนะคะ หรือเรียกอย่างว่าสะเทินน้ำสะเทินบกนะ ตรงนี้คุณครูยังไม่ได้แก้ไขนะคะ สมัยนี้ให้ใช้คำว่าสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ กลุ่มที่3นะคะ คือสัตว์เลื้อยคลาน เดี๋ยวไปต่อกันนะคะ กลุ่มที่4สัตว์ปีกนะคะ กลุ่มที่5คือพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ย้ำอีกทีนึงสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการสูงกว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ โครงร่างภายในจะมีกระดูกหรือว่ามีแกนกลางนะคะ เป็นที่สำหรับให้ลำตัวยึดได้นะคะ แล้วก็แบ่งย่อยอีกเป็น5พวก ซึ่งวันนี้เราจะพาไปเรียนแค่พวกปลาและก็พวกสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมไปเลยทีนี้นะคะเราก็จะพามาดูนะคะ สัตว์กลุ่มแรกนะคะ ในกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์จำพวกปลานั่นเองนะคะ ปลาเนี่ยจัดว่าเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ เคยได้ยินคำนี้ไหม มันจะมีคำว่าสัตว์เลือดเย็นกับคำว่าสัตว์เลือดอุ่นนะคะ ซึ่งมันก็แบ่งย่อยออกไปอีก เดี๋ยวคุณครูอธิบายคำนี้ก่อนนะคะ คำว่าสัตว์เลือดเย็นหมายความว่า อุณหภูมิร่างกายของสัตว์พวกนี้ค่ะ มันสามารถเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสภาพแวดล้อมภายนอกได้ เช่นมันอยู่ในที่อุณหภูมิสูงนะคะ อุณหภูมิร่างกายของสัตว์พวกนี้ก็จะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นตามไปได้ในระดับหนึ่งนะคะ คือเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมเราเรียกว่าสัตว์เลือดเย็น ซึ่งตรงข้ามกับสัตว์เลือดอุ่น อย่างคนเราเนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่น ก็คืออุณหภูมิของร่างกายค่อนข้างคงที่อยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส จะไม่แปรผันไปตามสภาพแวดล้อม ไม่ว่าสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะร้อนหรือจะหนาวนะคะ แต่ปลาเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็นก็คืออุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามากไปก็คือทนไม่ไหวก็ตายเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ปลานี่อยู่ในน้ำแน่นอน เวลาที่มันอยู่ในน้ำมันก็ต้องใช้เหงือกนะคะ เป็นตัวช่วยในการหายใจ นักเรียนรู้จักเหงือกปลาไหมคะ ตรงด้าน ที่บริเวณข้างๆหัวมันนะคะ มันจะมีส่วนที่มันกระพือแล้วก็มีเหงือกบริเวณตรงนี้ค่ะ จะทำหน้าที่กรองอากาศ หรือว่าทำหน้าที่ในการหายใจแลกเปลี่ยนแก๊สของปลานะคะ แล้วก็ปลาส่วนใหญ่นะก็จะมีเกล็ดปกคลุมผิวหนังนะคะ เพื่อป้องกันอันตราย แต่ปลาบางชนิดเช่นปลาไหลอะไรก็ไม่มีเกล็ดนะคะ ตัวมันก็จะลักษณะ เป็นเมือกลื่นๆนะคะ เพื่อช่วยทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยได้สะดวกมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่เราพบเห็นก็เป็นปลากัดปลาไหล ปลาการ์ตูนอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งปลาแต่ละชนิดก็มีรูปร่างที่แตกต่างกันไปอีกนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะลักษณะภายนอกของปลาโดยหลักๆนะคะ ปลาตัวปลาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะ อันนี้พูดถึงหลักวิทยาศาสตร์นะไม่ได้หมายถึงการทำอาหารนะคะ ส่วนหัวนะคะ ส่วนลำตัวและก็ส่วนหางนะคะ ทีนี้มาดูคือส่วนหัวบริเวณตรงนี้นะคะเนี่ยคุณครูวงตรงนี้บริเวณส่วนหัวคือตรงนี้นะคะ คือเริ่มตั้งแต่ปากไปถึงแก้มนะคะ หรือว่าบริเวณกระดูกที่ปิดเหงือกนี่ค่ะ เหงือกที่คุณครูบอกตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นซี่ๆเล็กๆนะคะ เป็นตัวกรองอากาศที่มันอยู่ในน้ำนะคะ ปลาจะใช้เหงือกตัวนี้เป็นตัว หายใจแทนปอดนะคะถ้าเป็นคนเนี่ยจะใช้ปอดในการแลกเปลี่ยนก๊าซแต่ปลาเนี่ยจะใช้เหงือกนะคะซึ่งในส่วนหัวของมันเนี่ยก็จะประกอบด้วยอวัยวะที่สำคัญก็คือมีตานะคะมีจมูกรูเล็กๆตรงนี้แล้วก็มีปากนะคะนี่คือส่วนของปลานะคะลักษณะของปลาส่วนลำตัวนะคะส่วนนี้ ใช้ทำอาหารได้นะคะเราก็ชอบทานอยู่เนาะนะคะก็เป็นส่วนตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะคะจนมาถึงตรงนี้นะที่คุณครูขีดเลยนะคะตั้งแต่ถัดจากหัวแล้วก็ก่อนถึงหางตรงนี้เราเรียกว่าเป็นส่วนของลำตัวนะคะก็ประกอบไปด้วยอวัยวะที่สำคัญคือจะมีครีบอกนี่ครีบอกนะคะเอาไว้ในการเคลื่อนที่นะคะแล้วก็มีครีบหลังนะคะตรงนี้ครีบหลังนะคะมีครีบท้องนะคะมีครีบท้องแล้วก็มีครีบก้นใกล้ๆกับรูทวารตรงนี้ปลาจะมีช่องสำหรับปล่อยของเสียเป็นรูเล็กๆนะคะลงในน้ำเนี่ยเรียกว่ารูทวารนะคะแล้วก็มีเส้นข้างลำตัวนะคะปลาเนี่ยจะใช้การ รับรู้การสั่นสะเทือนของน้ำในการ รับรู้ในการ รับความรู้สึกนะคะอันนี้คือส่วนลำตัวนะถ้าเรา เอาเนื้อปลาออกเราก็จะเห็นอะไรคะแกนกลางของปลาก็คือกระดูกปลาเพราะว่าปลาจัดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังโอเคต่อไปส่วนสุดท้ายส่วนหางคือบริเวณตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้ส่วนหางทั้งหมดเลยนะคะก็เริ่มตั้งแต่บริเวณรูทวารตรงนี้นะคะจนไปถึงปลายหางอันนี้เรียกว่าครีบหางครีบหางเอาไว้เป็นตัวควบคุมการ เคลื่อนที่ซ้ายเคลื่อนที่ขวาก็เปรียบเสมือนเป็นหางเรือนะคะปลาก็จะสะบัดครีบหางตัวนี้ทำให้ปลามันเคลื่อนที่ไปทางขวาไปทางซ้ายได้อันนี้คือลักษณะพื้นฐานของปลานะคะ ทีนี้ ระบบภายในนะคะที่สำคัญของปลานะคะปลาก็ถือเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีระบบต่างๆในร่างกายเพื่อทำให้มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้มันก็คล้ายๆกับคนเราเลยนะคะคนเราก็มีระบบหายใจระบบหมุนเวียนเลือดปลาก็มีแต่วิวัฒนาการหรือว่าความสมบูรณ์ของแต่ละระบบอาจจะไม่เท่ากับมนุษย์นะคะมาที่ระบบแรกระบบหายใจอย่างที่บอกนะคะปลาไม่มีปอดนะคะปลาอยู่ในน้ำปลาอาศัยเหงือกนะคะเป็นอวัยวะที่สำคัญที่ใช้ในการหายใจซึ่งจะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สเวลาที่ปลามันอ้าปากไอ้ตรงเหงือกมันนะคะมันก็กระพือเข้ากระพือออกมันก็เหมือนเป็นตัว เขาเรียกว่ากรองออกซิเจนนะคะที่มันผ่านที่มันละลายอยู่ในน้ำเนี่ยเข้าไปในลำตัวของปลาก็ทำให้ปลาได้รับออกซิเจนนะคะส่วนน้ำก็จะถูกพ่นออกมาทางซี่เหงือกของมันนะคะมันก็เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สคือเอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกายปลาและก็ขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาสู่ภายนอกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปลาใช้อะไรในการหายใจให้ตอบว่าเหงือกนะคะต่อไประบบที่2 ระบบหมุนเวียนเลือดนะคะปลาก็มีระบบหมุนเวียนเลือดนะถ้านักเรียนเคยเห็นผู้ปกครองนะคะเรียนทำปลาหรือว่าเคยเห็นมันก็จะมีเลือดที่เป็นสีแดงๆเหมือนกันถูกไหมคะปลามีหัวใจนะคะหัวใจของปลาเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมันจะเป็นก้อนเล็กๆนะคะอยู่ใกล้บริเวณกับเหงือกนะคะทำหน้าที่คอยส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะหัวใจหรือว่าระบบหมุนเวียนเลือดของปลาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ก็คือมีแค่เลือดเข้ากับเลือดออกปกติยังไม่สามารถแบ่งเป็นห้องอะไรได้นะคะ ต่อไประบบที่3ระบบย่อยอาหารนะคะเพราะปลามันก็ต้องมีการกินอาหารเข้าไปทางปากเนาะอาหารที่ปลากินอาจจะเป็นซากพืชซากสัตว์ก็ได้หรือเป็นปลาตัวเล็กๆอะไรก็ได้แพลงก์ตอนก็ได้ถูกไหมคะพอปลามันกินอาหารเข้าไปในปากนะคะมันก็จะส่งผ่านไปตามหลอดอาหารแล้วก็ไปยังกระเพาะนะคะกระเพาะอาหารก็เป็นกระเพาะเล็กๆที่อยู่บริเวณส่วนของลำตัวนั่นเองแล้วก็จะมีลำไส้นะคะที่กระเพาะอาหารก็จะมีทั้งการย่อยและก็การดูดซึมสารอาหารต่างๆเข้าสู่กระแสเลือดส่วนกากอาหารอย่างที่บอกค่ะมันก็ขับออกทางรูทวารหนักที่อยู่บริเวณใต้ท้องของมันนะคะก็จะขับปล่อยออกมาในน้ำเลยนะคะอันนี้ก็คือระบบย่อยอาหารนะคะมีปากเอาไว้ รับประทานอาหารนะคะแล้วก็มีทวารหนักเอาไว้ขับถ่ายนะคะต่อไประบบสุดท้ายนะคะ จริงๆมีมากกว่านี้นะคุณครูพูดยกตัวอย่าง4ระบบนะคะระบบสุดท้ายที่ยกตัวอย่างคือระบบขับถ่ายนะคะก็มีไตเหมือนกันนะคะในปากก็มีไตนะคะทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียออกจากเลือดเพราะว่าในเมื่อเรากินอาหารนะคะหรือว่าเราแลกเปลี่ยนแก๊สต่างๆมันก็ย่อมมีสิ่งที่เราไม่ต้องการก็ต้องเกิดการขับถ่ายออกไปพร้อมกับระบบหมุนเวียนเลือดนะคะอันนี้คือ สภาพหลักๆนะคะลักษณะภายในที่สำคัญของกลุ่มปลานะคะ จบสัตว์กลุ่มแรกไปแล้วนะคะในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลานะคะทีนี้คุณครูจะพามาขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเราเรียกว่ากลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะหรือเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ได้ว่าพวกสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะคะหรือบางคนได้ยินกลับกันเป็นคำว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สรุปรวมๆแล้วมันคือตัวเดียวกันนะคะก็คือได้แก่พวกกบนะคะกบเนาะน่าจะเป็นกบนะคะตระกูลกบเขียดคางคกอึ่งอ่างนะคะอะไรพวกเนี้ยนะคะซึ่งสัตว์พวก สะเทินน้ำสะเทินบกนะก็ยังอยู่ในสัตว์จำพวกสัตว์เลือดเย็นก็คือมีอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยที่เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมได้ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ในสัตว์กลุ่มนี้นะคะก็มีบางชนิดนะคะที่มีต่อมพิษอย่างเช่นคางคกเนี่ยมันจะมีต่อมพิษที่ผิวหนังนะคะหรือว่ากบบางชนิดนะคะก็จะมีต่อมพิษเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปเข้าใกล้มันแล้วมันก็มีการป้องกันตัวอาจจะปล่อยพิษออกมาทำให้เราเกิด อาการระคายเคืองนะคะหรือว่าถ้าเรานำไปรับประทานโดยที่เราไม่รู้จักวิธีการทำที่ถูกต้องบางครั้งไอ้ตัวพิษต่างๆที่อยู่ในร่างกายของสัตว์พวกนี้ค่ะในกบในคางคกเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เราได้รับ ความเขาเรียกว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเจ็บป่วยได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะในสัตว์กลุ่มนี้ก็คือมีหลากหลายนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพราะอะไรมันถึงใช้คำว่าสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะหรือคำว่าครึ่งน้ำครึ่งบกนะคะเพราะอะไร ต่อเลยนะคะเขาบอกว่าสัตว์ในกลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะจะมีการปฏิสนธิภายนอกนะคะเคยได้ยินคำนี้ไหมปฏิสนธิคุณครูอธิบายก่อนนะคะปฏิสนธิก็คือเป็นการที่เซลล์สืบพันธุ์ของสัตว์เพศผู้นะคะรวมกับเซลล์สืบพันธุ์ของสัตว์เพศเมียเราเรียกว่าเกิดการปฏิสนธิซึ่งการปฏิสนธิเนี่ยมี2แบบคือปฏิสนธิภายนอกนะคะกับปฏิสนธิภายในต่างกันนะคะถ้าเป็นปฏิสนธิภายนอกในกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกกลุ่มปลาเนี่ยค่ะจะปฏิสนธิภายนอกก็คือ เซลล์สืบพันธุ์ของ ตัวผู้เนี่ยจะมาเจอกับเซลล์สืบพันธุ์ของสัตว์ตัวเมียเนี่ยในเขาเรียกว่าในธรรมชาติอาจจะเป็นในน้ำนะคะมาเจอแล้วก็รวมกันในน้ำเรียกว่าปฏิสนธิภายนอกถ้าเป็นปฏิสนธิภายในก็คือเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้เนี่ยจะต้องถูกปล่อยเข้าไปในร่างกายของสัตว์เพศเมียแล้วก็ไปผสมกันในนั้นนะคะทีนี้สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยมันจะมีการปฏิสนธิภายนอกนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นกบนะคะเพราะกบก็เป็นหนึ่งในสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะโดยตัวเมียก็จะวางไข่ไว้ในน้ำนะคะเป็นฟองๆเต็มเป็นแผงในน้ำเลยช่วงที่ฝนตกๆนะคะตัวผู้ก็จะมีการปล่อยน้ำเชื้อลงไปในน้ำจากนั้นไอ้ตัวน้ำเชื้อหรือว่าตัวอสุจิตัวสเปิร์มของกบตัวผู้นะคะก็จะไปผสมกับไข่ที่วางไว้นะคะที่วางอยู่ในน้ำนะคะที่มันวางไข่อยู่ในน้ำมันก็เลยเกิดการปฏิสนธิภายนอกนะคะหลังจากนั้นตัวอ่อนของมันนะคะก็จะเกิดการฟักตัวนะคะแล้วก็อาศัยอยู่ในน้ำที่หน้าตาคล้ายๆกับปลาแต่ถ้าดูจริงๆแล้วมันจะมี ไม่เหมือนปลามันจะมีส่วนที่เป็นหางแล้วก็มีส่วนที่เป็นหัวเราเรียกรวมๆว่าลูกอ๊อดนะคะช่วงที่ฝนตกเยอะๆเนี่ยจะเป็นฤดูผสมพันธุ์ของพวกกบคางคกอะไรพวกเนี้ยก็จะมีลูกอ๊อดอยู่ในแหล่งน้ำนะคะจากนั้นพอมันใช้ชีวิตอยู่ในน้ำสักพักหนึ่งนะคะมันก็จะค่อยๆงอกขานะคะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่มีขาถูกไหมมันจะค่อยๆงอกขาขึ้นมาก่อนนะคะจากตอนแรกตอนที่มันเป็นลูกอ๊อดเนี่ยมันจะใช้เหงือกในการหายใจนะคะจากนั้นมันก็พร้อมที่จะขึ้นมาใช้ชีวิตอยู่บนบกมันก็จะงอกขาแล้วก็จะเปลี่ยนจากเหงือกที่ใช้ในการหายใจมาใช้ปอดในการหายใจแทนส่วนหางต่างๆมันก็จะหดหายไปจนเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นกบตัวเล็กแล้วก็มาอาศัยอยู่บนบกแล้วก็หากินหาแมลงอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็กลายเป็นกบที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็หมุนเวียนแบบนี้นะคะซึ่ง อันนี้แหละเป็นที่มาของคำว่าสะเทินน้ำสะเทินบกหมายความว่าในช่วงชีวิตช่วงแรกๆตอนที่มันเป็นตัวอ่อนมันต้องมีการดำรงชีวิตที่ต้องอาศัยอยู่ในน้ำพอมันพัฒนานะคะหรือว่าเจริญเติบโตตามวัฏจักรของมันมันก็จะมาอาศัยอยู่บนบกมันก็เลยใช้คำว่าสะเทินน้ำสะเทินบกหรือว่าคำว่าครึ่งน้ำครึ่งบกนั่นเองนะคะนี่คือข้อแตกต่างระหว่างสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกกับสัตว์เลื้อยคลานซึ่งในสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยตอนที่เป็นตัวอ่อนของสัตว์เลื้อยคลานของเต่าของอะไรเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาฟักตัวในน้ำนะคะมันสามารถ วางไข่บนบกแล้วตัวอ่อนของเต่าเนี่ยก็สามารถฟักออกมาได้เลยไม่ต้องมาหากินไม่ต้องมาอาศัยอยู่ในน้ำซึ่งทำให้เจ้าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกกับสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยแตกต่างกันตรงนี้นะคะทีนี้ลักษณะเด่นของเจ้าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือผิวหนังจะมีความเปียกชื้นเพราะว่าผิวหนังของมันเนี่ยยังสามารถทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สได้ด้วยนะคะนอกจากใช้ปอดในการแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วยังมีผิวหนังช่วยในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ด้วยนี่คือลักษณะเด่นของกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะอ่ะทีนี้มาดูลักษณะนะคะเขาบอกว่าสัตว์พวกนี้จะมีขาทรงพลังเพราะอะไรคะ มันจะใช้แรงถีบของขาหลังเนี่ยในการกระโดดนะคะถ้านักเรียนเคยดูสารคดีเนี่ยจะมีสัตว์ในกลุ่มเนี่ยบางตัวเนี่ยกระโดดได้สูงเป็นเมตรเลยนะคะกระโดดได้ไกลมากแล้วก็บริเวณนิ้วเท้านะคะมันก็จะมีลักษณะเป็นพังผืดเพราะว่าพังผืดตัวนี้มันช่วยให้มันเป็นไงคะสามารถว่ายน้ำได้ดีด้วยนะคะมันวิวัฒนาการดีมากอยู่บนบกก็เคลื่อนที่ได้ดีอยู่ในน้ำก็เคลื่อนที่ได้ดีเพราะฉะนั้นสะเทินน้ำสะเทินบกจริงๆนะคะแล้วตาของมันเนี่ยก็จะลักษณะโปนออกมานะคะแล้วก็ไอ้ผนังตาเนี่ยมันสามารถ เลื่อนเขาเรียกว่าปิดแล้วก็เปิดได้เนาะแล้วก็เวลาที่มันอยู่ในน้ำนะคะตามันไม่ต้องปิดนะเพราะว่าตาของมันก็จะเขาเรียกว่าสามารถมองในน้ำได้เห็นไหมโอ้โหลักษณะ ดีมากนะคะแล้วก็ ผิวหนังนะคะส่วนใหญ่จะชุ่มชื้นแต่ก็มีบางอย่างที่มีลักษณะผิวหนังเป็นเกล็ดก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็จะมีต่อมสำหรับสร้างเมือกต่างๆเวลาที่เราไปจับหรือไปสัมผัสผิวหนังของมันเนี่ยมันก็จะปล่อยน้ำเมือกออกมาบางทีเราก็รู้สึกเลยค่ะรื่นจับมันยากใครเคยจับมันเนี่ยนะคะมันก็ลักษณะมันดูเหมือนแห้งแต่พอเราไปจับมันจริงๆมันจะมีความเป็นเมือกลื่นๆเกาะอยู่ที่ตามผิวหนังของสัตว์กลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ระบบสำคัญต่างๆของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะคุณครูยกตัวอย่างเหมือนปลาเลยนะคะมาดูที่ระบบแรกระบบหายใจนะคะถ้าตอนที่มันยังเป็นตัวอ่อนหรือเป็นลูกอ๊อดที่อาศัยอยู่ในน้ำมันก็จะใช้เหงือกเหมือนกับปลานะคะแต่เมื่อมันโตขึ้นมาอาศัยอยู่บนบกนะคะมันอาจจะใช้ปอดนะคะหรือก็ ในการแลกเปลี่ยนก๊าซแล้วก็มีผิวหนังในการแลกเปลี่ยนแก๊สช่วยได้ด้วยนะคะต่อไประบบหมุนเวียนเลือดมีหัวใจเหมือนกันนะคะทำหน้าที่ส่งหรือว่าสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะมีระบบย่อยอาหารนะคะมีการกินอาหารเข้าไปทางปากแล้วก็มีทั้งหลอดอาหารมีกระเพาะอาหารมีลำไส้เล็กมีลำไส้ใหญ่ทำงานเป็นระบบนะคะนั่นจะเห็นว่าวิวัฒนาการจากกลุ่มปลามาถึงสะเทินน้ำสะเทินบกก็จะมีความพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะระบบสุดท้ายระบบขับถ่ายก็ใช้ไตเหมือนกันนะคะทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียออกจากเลือดนะคะทั้งหมดนี้ก็คือลักษณะเด่นของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะเดี๋ยวคุณครูเพิ่มเติมความรู้ตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นวัฏจักรนะคะก็คือวงจรชีวิตนะคะของสัตว์ในกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะซึ่งคุณครูยกตัวอย่างเป็นกบแล้วกันนะคะเริ่มแรกนะคะก็คือเริ่มจากไข่ตรงนี้แล้วกันนะคะอย่างที่บอกว่า สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะมันจะเกิดการปฏิสนธิภายนอกเพราะฉะนั้นตัวเมียก็จะวางไข่ในน้ำนะคะตัวผู้ก็ปล่อยเซลล์สืบพันธุ์มาผสมกันในน้ำนะคะจากนั้นไข่ของมันก็จะลักษณะลอยเป็นแพอยู่ในน้ำนะคะก็จะฟักตัวประมาณ1สัปดาห์นะคะหลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นลูกอ๊อดหรือว่าเป็นตัวอ่อนที่เจริญเติบโตอยู่ในน้ำนะคะคล้ายๆกับปลาก็จะมีส่วนหัวนะคะที่โตแล้วก็มีส่วนหางนะคะแล้วก็หายใจโดยใช้เหงือกนะคะมันจะใช้ระยะเวลาในการเป็นลูกอ๊อดอยู่ที่ประมาณ 7-10 สัปดาห์นะคะก็จะว่ายอยู่ในนั้นแหละนะคะจากนั้นมันก็จะค่อยๆเริ่มอะไรคะเริ่มสร้างขาขึ้นมาก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นขาคู่หลังนะคะงอกขึ้นมานะคะโดยขาคู่หลังเนี่ยจะงอกมาก่อนนะคะจากนั้นก็เริ่มมีขาคู่หน้านะคะส่วนหางเนี่ยก็จะค่อยๆหดสั้นลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็เริ่มสร้างปอดเพื่อที่จะมาหายใจแทนเหงือกเพราะเตรียมตัวที่จะไปใช้ชีวิตอยู่บนบกนะคะตรงนี้ก็ใช้เวลาอีกประมาณ 10-12 สัปดาห์หลังจากนั้นมันก็เข้าสู่ ตัวเต็มวัยนะคะก็กลายเป็นกบนะคะที่สามารถหายใจโดยเหงือกแล้วก็ใช้ปอดในการหายใจได้แล้วก็สามารถใช้ผิวหนังในการ แลกเปลี่ยนแก๊สหรือว่ารับออกซิเจนได้นะคะแล้วก็ดำรงชีวิตได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำมันก็จะวนไปแบบนี้ค่ะเราเรียกว่าเป็นวัฏจักรนะคะของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมันก็เลยเป็นที่มาของกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกซึ่งตรงนี้จะต่างกับสัตว์เลื้อยคลานเพราะว่าสัตว์เลื้อยคลานจะไม่มีช่วงชีวิตที่ต้องไป ฟักตัวหรือเป็นไข่หรือเป็นตัวอ่อนที่อยู่ในน้ำซึ่งมันต่างกันนะคะจากที่เราเรียนไปทั้งหมดนะคะในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะวันนี้คุณครูพูดเฉพาะกลุ่มปลานะคะแล้วก็กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะคุณครูเล่าถึงลักษณะเด่นไปแล้วว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีแกนกลางนะคะของลำตัวนะคะเป็นสัตว์ในกลุ่มสัตว์เลือดเย็นแล้วก็ปฏิสนธิภายนอกนะคะส่วนอย่างอื่นถ้านักเรียนฟังไม่ทันหรือดูไม่ทันนักเรียนเปิดย้อนคลิปไปดูได้ตามใจเลยนะคะแล้วก็ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ใครสนใจแบบฝึกหัดให้ดูรายละเอียดในการดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนะคะ หลังจากที่เรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจความถูกต้องกันแล้วมีตรงไหนที่ยังไม่ถูกต้องเดี๋ยวคุณครูกลับมาชี้แจงอีกทีหนึ่งนะคะ คุณครูก็จะชักชวนให้นักเรียนว่าในชั่วโมงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลังในกลุ่มอื่นๆนะคะ อีก 3 กลุ่มนะคะ ถ้ายังไงถ้าไม่อยากพลาดการเรียนนะคะพลาดชมนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ที่นะคะ YouTube ช่อง kruta thaksi นะคะ แล้วก็กดถูกใจไว้ที่เพจนะคะ ชื่อว่าเพจแจกฟรีสื่อการสอน by ครูตาทั้ง2ช่องทางนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดอะไรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขออนุญาตไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ